มาที่กรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะครับที่ มีมติจากคณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนกระทรวงมหาดไทยให้ไล่นายยงยุทธออกจากราชการนะฮะแต่ว่าก็ บอกว่ามี หลักเกณฑ์พรบล้างมลทินเนี่ย ที่ลบล้างความผิดก็ทำให้มีคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งต่อนี่นะฮะวันนี้เนี่ยปรากฏว่าทางผู้ช่วยผู้ประสานงานกลุ่มกีนะครับคุณจตุรันบุญเบญจรัตน์นะครับเดินทางไปที่กกต.เพื่อไปยื่นคำร้องขอให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติความเป็นสสของนายยงยุทธแล้วก็ไม่เฉพาะแต่คุณยงยุทธคนเดียว ยื่นให้ตรวจสอบคุณปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ด้วย
อ้าวยื่นทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคุณยงยุทธเนี่ย ยกเอากรณีของตัวเองเนี่ยไปเทียบเคียงกับกรณีของคุณปลอดประสบก่อนหน้านี้
อืม
ที่ได้รับอานิสงส์จากพรบล้างมลทิน คุณจตุรันบอกนะครับว่าเอากรณีของคุณยงยุทธเนี่ย ดูแล้วเนี่ยกลุ่มกรีนมองว่าไม่เข้าข่ายได้รับประโยชน์จากพรบนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ที่ อนุกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่าอกพมีมติไล่ออกเนี่ยคุณยงยุทธก็ไม่ได้รับโทษอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวดังนั้นจะไปเข้าหลักเกณฑ์มาตราห้าของพรบล้างมลทินได้ยังไง
อืม
ส่วนกรณีของคุณปลอดประสบเนี่ยเห็นว่า ตอนที่ถูกพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีวันที่สิบห้าธันวาคมปีห้าสิบไล่ออกจากราชการมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสี่สิบแปดกรณีตอนเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ ได้ปฏิบัติหน้าที่มิชอบอนุญาตให้เอกชนส่งออกเสือโคร่งไปจีนร้อยตัวเนี่ย การออกคำสั่งเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากพรบล้างมลทินปีห้าสิบมีผลบังคับใช้แล้ว ตามหลักเกณฑ์ของพรบเนี่ยผู้ที่เข้าข่ายได้รับการล้างมลทินเนี่ยต้องถูกลงโทษทางวินัย ในกรณีที่ได้ทำก่อนหรือภายในวันที่ห้าธันวาคมปีห้าสิบ แต่ว่าคำสั่งลงโทษปลดออกเนี่ยลงนามวันที่สิบห้าธันวาคมมาหลังจากวันที่ห้ามาสิบวัน ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคุณปลอดประสบเอง ก็ไม่ได้เคยรับโทษใดๆมาก่อนเช่นเดียวกับคุณยงยุทธก็น่าจะเข้าข่ายว่าไม่ต้อง
อืม
ไม่ได้รับอานิสงส์จากพรบล้างมลทินเช่นเดียวกัน
อืม
ให้กกตเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้ นะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณปลอดประสบซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณปลอดประสบก็ได้อธิบายช่วยคุณยงยุทธเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าฟังแล้วก็ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
อืม
คุณปลอดประสบอธิบายช่วยไปช่วยมาก็งงๆนะ
เออ
มันมันคนละเรื่องไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะ
ครับ อันนี้ก็ ก็ว่ากันไปตามเรื่องของการตรวจสอบแต่ว่าเรื่องของสปิริต
ครับ
มีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะวันนี้ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ย ก็ บอกนะครับว่าดูแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะลากกันได้สักกี่น้ำ
อืม
นะฮะเพราะว่าการที่เมื่อวานนี้คุณยงยุทธเนี่ยเลี่ยงไม่ยอมเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้ชี้ชัดเลยว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากเสี่ยงในการเกิดปัญหาที่จะตามมา
เออ
ดังนั้นในมุมของประชาชนเองเนี่ยการที่รัฐมนตรีคนหนึ่งไม่สามารถปฏิบัติงานเต็มที่ได้เนี่ยถือว่าประเทศเสียโอกาส
อืม
อืม
ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าวินิจฉัยตามข้อกฎหมายอย่างชัดเจนว่าความผิดของคุณยงยุทธไม่เข้าเกณฑ์การใช้กฎหมายล้างมลทินแล้วถ้าหากเป็นประเทศอื่นเนี่ยนะคุณยงยุทธเนี่ยคงต้องลาออกไปแล้ว
อืม
อืม
แต่นี่ประเทศไทยไง มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม
นะฮะ แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าคุณยงยุทธเนี่ยในฐานะที่เป็นศิษย์เก่ารัฐศาสตร์จุฬาเนี่ย
ครับ
ที่เดียวกันกับอาจารย์ชัยยัน
อาจารย์เป็นอาจารย์ด้วยเนี่ยอาจารย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงอาจารย์ก็บอกแบบนี้นะฮะบอกว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยมีการสอนในสถาบันทุกที่หลักสูตรการเรียนก็อธิบายถึงหลักการรับผิดชอบแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ผ่านหลักสูตรเนี่ยจะมีจริยธรรมหรือมีความกล้าหาญที่จะแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
กรณีคุณยงยุทธนั้นชัดเจนและคงต้องลาออก แต่ถ้าจะอุ้มกันไปแบบนี้ต้องดูว่าไปกันได้สักกี่น้ำ
อืม
แล้วต้องรอดูนะฮะการประชุมครม.ครั้งหน้าเนี่ยดูแล้วจะมีท่าทียังไง
อืมอืมอืม
นะฮะ ดังนั้นก็ต้องดูฮะ
ครับ ที่อาจารย์ชัยชัยยานพูดเนี่ย
ครับ
สำคัญเลยนะฮะ ว่าคุณยงยุทธเนี่ยนะฮะทู่ซีไปอยู่แบบเนี้ยที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เสียโอกาสก็คือประเทศชาติ
อืม
ดูอย่างตัวอย่างของง่ายๆก็คือเมื่อวานนี้แหละ ประชุมคอรอมอที่อยู่ๆคุณยงยุทธไปตรวจน้ำท่วมเขาก็รู้ว่าไปเพราะว่าหลีกเลี่ยงที่นั่งเป็นประธานในการประชุมคอรมอ
อืม
ที่สุดแล้วก็ประชุมแป๊บเดียว
อืม
ประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ครับ
นะฮะก็ต้องเลิกไอ้อย่างเนี้ยคือการทำให้ประเทศชาติประชาชนเสียโอกาส
เออ
อืม
แล้วคุณยงยุทธจะทู่ซีอยู่ไปทำไม
เออ
ใช่ไหม
มองได้ลึกซึ้งนะฮะแต่ตัวเองจะมองลึกซึ้งตามนักวิชาการที่เขากระตุกเตือนหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านประธานสภานะฮะที่เคารพซึ่งก็ได้ไป ดูงานที่อังกฤษใช่ไหมฮะแล้วก็กลับมาแล้วตามข่าวว่ากลับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่มีการเผยแพร่ภาพนะฮะของคุณสมศักดิ์ไปอยู่ใน สนามฟุตบอลนะฮะ นี่นะฮะเข้าใจว่าคนข้างๆน่าจะเป็นลูกสาวหรือเปล่า
อืม
นะครับคุณพลอยไพลินหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ภาพนี้ได้รับการเผยแพร่ทั่วเลยนะครับ
อืม ครับ
นี่ก็ดูจากดูแล้วก็น่าก็น่าจะเป็นเกมวันแดงเดือด
อ่าใช่
เออ
นะฮะแต่คุณธีระพอจะมองออกไหมว่าท่านประธานสมศักดิ์นั้น เชียร์ผีหรือว่าเชียร์หงส์เนี่ย
ดูไม่ออก
ฮะ
ดูไม่ออก
ดูจากชุดของผู้หญิงที่นั่งข้างๆนั้นดูออกไหมพอดีไอ้ราวเหล็กสีแดงมันบังผ้าพันคอพอดี
เออ
ก็เลยดูไม่ออกว่าท่านเชียร์ใครนะฮะแต่ใส่หมวกใส่แบบกลมกลืนมากเลย
อืมอืมเป็นไปได้อาจจะเชียร์ลิเวอร์พูล
นี่นะฮะ ทำไมอ่ะ
ดูตามวัย คนรุ่นนี้คนรุ่นนี้ต้องประมาณสักลิเวอร์พูล
ใช่ใช่ไหมอ๋อคือวัยกลางคนขึ้นไปหรือว่ายุคยุคเอ่อยุคเจ็ดสิบ
เหรอ
แปดสิบเนี่ย
เออ
ส่วนใหญ่จะเชียร์ลิเวอร์พูล
อืม
ส่วนใหญ่จะเชียร์ลิเวอร์พูล
แต่ว่าแฟนแมนยูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่
อ่
ครับ
นะที่มาพร้อมกับแชมป์พรีเมียร์ลีก
า ใช่ ประกอบกับดูสภาพหงอยๆแบบนี้ก็เชียร์ลิเวอร์พูลแน่
อ๋อ เพราะตอนนั้นจะถูกนำอยู่หรือโดนไล่ออกโดนจุดโทษ
ประมาณนั้น
แต่ว่าภาพนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากนะฮะ
อืม
แล้วก็ในในโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะฮะว่าท่านประธานสมศักดิ์ท่านไปดูงานเนี่ยนะฮะด้วยงบราชการแผ่นดิน ซึ่งคุณไพจิตรก็บอกว่าท่านประธานไปได้มีงบให้แปดล้าน
อืม
ใช่ไหมไปได้ แต่ว่าไปดูงานแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วไปปรากฏภาพนะฮะอยู่ในสนามฟุตบอลแบบนี้เนี่ยมัน มันไม่ใช่งาน
มันไม่ใช่งาน
มันไม่ใช่งานภาพการดูงาน มันไม่มีเลยฮะ
อืม
มันไม่มีออกมาหรือคือคือท่านท่านกลับมาเนี่ยท่านไม่ได้แถลงเลยหรือว่าท่านไปดูงานแล้วท่านไปคุยกับใครบ้าง
อืม
ใช่ไหมท่าน ตามข่าววันนี้คุณวัฒนาเส้งไพเราะบอกว่า คุณสมศักดิ์ไปจีนแล้วนะฮะ ไปจีนเลยคือวันนี้คุณวัฒนาเส้งไพเราะบอกถึงกรรมาธิการกิจการสภาที่มีวาระประชุมพิจารณาการพาคณะไปดูงานที่อังกฤษ
อืม
ของคุณสมศักดิ์
ครับ
นะคุณวัฒนาบอกว่าคุณคุณสมศักดิ์เนี่ยเดินทางไปไปจีน
อืม
นะฮะ
อืม
ส่วนการเรียกไปชี้แจงขอตั้งคำถามว่าได้พิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านก่อนจะเชิญประธานสมศักดิ์ไปเข้าชี้แจงหรือยังอยากให้กรรมาธิการคำนึงถึงหน้าตาประมุขสภานิติบัญญัติด้วยไม่ใช่ไปฟังจากสื่อแล้วนำมาตั้งประเด็นแล้วเรียกไปชี้แจงหากกรรมาธิการจะมีการตัดสินใจจะเชิญใครเข้าชี้แจงควรทำในรูปแบบการหารือในคณะกรรมาธิการและลงมติก่อนว่าจะรับเรื่องไว้พิจารณาหรือไม่หรือหากรับไว้สมควรจะเชิญใครมาให้ข้อมูลบ้างในเรื่องนี้ผมมองว่ากรรมาธิการควรสอบถามข้อมูลจากคณะที่เดินทางไปต่างประเทศด้วยจะกลับกันพรุ่งนี้แล้ว
อืม
อย่าเรียกแต่คุณสมศักดิ์
อืม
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 นี่คุณวัฒนาเส้งไพเราะก็ไม่เห็นด้วย
ครับ
นะบอกว่าเอ้ยคุณได้สอบถามข้อมูลเรื่องนี้ตรวจทานข้อมูลรอบด้านหรือยังหรือว่าเล่นไปตามสื่อ
เออ
อ่
อืม
แต่ก็ตามแต่วันนี้ภาพนี้เนี่ยนะฮะผู้คนเขาก็วิจารณ์กันว่าคุณสมศักดิ์เนี่ย
า
คนที่ตีตั๋วให้คุณสมศักดิ์ไปดูวันแดงเดือดได้เนี่ยก็คือประชาชนนะฮะ ออกค่าตั๋วให้นะฮะ
ตังภาษีของ
อืม
ตังภาษีของประชาชน
ประชาชน ครับ
อืม
นะฮะแม้ว่าก่อนไปคุณสมศักดิ์จะ อธิบายจะบอกว่าคุณพลอยไพลินลูกสาวไปเนี่ยไปด้วยเงินส่วนตัว
ครับ
อืม
แต่คุณสมศักดิ์ต้องชี้แจง
อืม
ถ้าเป็นไปได้กรณีนี้เพื่อความสบายใจเนี่ยเอาใบทรงใบเสร็จมากางดูเลย
อืม
อืม
ว่าคุณพลอยไพลินลูกสาวเนี่ยนะฮะไปเนี่ยนะครับได้อยู่ร่วมคณะของสื่อมวลชนหรือเปล่า
เออ
นะฮะท่านบอกเลยนี่พักโรงแรมนี่ออกเองนะครับนี่ไปดูบอลนี่ก็สยามกีฬาพาเข้าไปดูไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการไป ไป ไปใช้งบของทางราชการ
อืม
นะฮะแต่ก็นั่นแหละนะฮะว่าการที่ท่านไป ไปใช้ตั๋วฟรีดูในส่วนของโควต้าสยามกีฬาได้เนี่ย
ครับ
ท่านบินไปได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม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 
ท่านบินไปก็ด้วยเงินส่วนตัว
อืม
ใช่
เอ้ยด้วยงบของราชการ
ครับ
ด้วยเงินภาษีประชาชน
อืม อืม
นะฮะ
แล้วผมว่ามีประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ระหว่างการปิดสมัยประชุมสภา
อืม
สภาเปิดอยู่
อืม
อืม
มันมีความจำเป็นอะไรไหมที่ต้องเอาเวลาของทางราชการเนี่ยคุณสมศักดิ์ต้องนั่งเป็นประธานเนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็มอบหมายให้รองประธานคนที่หนึ่งเนี่ยทำหน้าที่แทนเพื่อที่ตัวเองไปดูงาน
และไปดูงานในประเทศที่สภาเขาปิดสมัยประชุมสภา
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้เข้าไปดูด้วย
นั่นน่ะสิ
สภาที่อังกฤษ
เออ
คือมันรูปการเนี่ยบอกตรงว่าประชาชนก็ไม่ได้โง่อะ เขาเห็นแล้วก็เขาก็มันไปเที่ยวกันอ่ะ
อืม อืม
ท่านต้องชี้แจงท่านจะกลับมาแล้วเงียบๆเนี่ยไม่ได้ท่านต้องเอาภาพมาดูท่านไปดูงานเนี่ยท่านได้งานอะไรมาบ้าง
เออ
ใช่ไหมฮะ
ได้เนื้อได้หนังอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่เราเราเราเองก็งงๆนะว่าเอ๊ะทำไมช่วงของการใช้งบประมาณเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเร่งใช้เพราะว่างบเหลืองบเหลือ
อ่า อืม
ทำไมถ้างบเหลือแล้วเนี่ยเเราก็ถ้างบเหลือก็คืนไปไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ทำไมต้องใช้ให้หมด
มันต้องใช้ให้หมดด้วยเหรอ
มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมมุติว่าปีนี้เราใช้งบไม่หมดไม่เต็มที่
ทำไมฮะ อ่าอ่า
เราสมมุติเราใช้ไปแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
พอปีหน้าที่เขาจะอนุมัติงบมาให้เนี่ยเขาก็จะดูจากปีนี้แหละอ๋อใช้แค่
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นปีหน้าก็เอาไปประมาณนี้แล้วกัน
อืม
แต่ถ้าปีนี้เราใช้เต็มที่
อืม
ปีหน้าเราก็ได้งบก้อนใหญ่
อืม
อืม
เต็มที่เหมือนกัน
กลัวปีหน้าจะไม่ได้งบก้อนใหญ่
เออฉะนั้นก็ถ้ากรรมาธิการชุดไหนยังเหลืองบอยู่ก็จะไปไปไป
นี่แหละ คิดอย่างนักการเมืองไทยเลย
ใช่ฮะ ใช่
ครับ
นี่แหละอ่ะเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ